ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางกระทึก สังกัดเทศบาลตำบลบางกระทึก กรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางกระทึก เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่เทศบาลตำบลบางกระทึก ได้รับการถ่ายโอนภารกิจด้านการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติ หรือ สปช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตสำนักงานเทศบาลตำบลบางกระทึก เลขที่ สี่สิบทับเก้า หมู่ที่สอง ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางกระทึก เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้บริการในการอบรมเลี้ยงดูเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กเล็ก อายุตั้งแต่ สอง ปี ถึง สี่ ปี จัดประสบการณ์การเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ให้เหมาะสมกับวัยและศักยภาพของเด็กแต่ละคน ให้กับเด็กเล็กในเขตเทศบาลตำบลบางกระทึก และตำบลข้างเคียง ด้วยคำนึงถึงโอกาสในการรับการเตรียมความพร้อมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน จัดองค์ความรู้ให้สอดคล้องกับสังคม วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เด็กได้รู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นบุคคลที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมที่จะได้เข้ารับการศึกษาในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป
ภายใต้การบริหารงานของ นายอุบล วุฒิพรโสภณ นายกเทศมนตรีตำบลบางกระทึก
นางศรีประภา หลังบุญลือ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางกระทึก นายระเด่นแทนประชา รองนายกเทศมนตรีตำบลบางกระทึก นางสลันธร ชัยกิติลักษณ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางกระทึก นายภัทรวาท วงศ์กิติโสพล ปลัดเทศบาลตำบลบางกระทึก ว่าที่เรืออากาศตรีวิทูล ด้วงเงิน รองปลัดเทศบาลตำบลบางกระทึก
นายธนาวี กาญจนนรินาถ ผู้อำนวยการกองการศึกษา
คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางกระทึก ประกอบด้วยบุคคลที่เทศบาลตำบลบางกระทึก พิจารณาคัดเลือกและแต่งตั้ง โดยกำหนดจำนวนตามความเหมาะสมกับชุมชนและผู้ดำรงตำแหน่ง ดังนี้ ผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา ผู้นำทางศาสนา ผู้แทนเทศบาลตำบลบางกระทึก ผู้แทนชุมชน ผู้แทนผู้ปกครอง และผู้แทนครูหรือผู้ดูแลเด็ก บุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางกระทึก ประกอบด้วย นางโสภามงคลดี ครู ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางกระทึก นางกนกนุช รุ่นเลิศผล ผู้ดูแลเด็ก ทักษะ นางสาวฤทัยมาศ การเวก ผู้ดูแลเด็ก ทักษะ นางสาวอัชราไซทอง ผู้ดูแลเด็ก ทักษะ นางศศิธรปิ่นนิน ผู้ดูแลเด็ก นางสาวทิตาพร ขุนทรง ผู้ดูแลเด็ก นางสาวณัฐพร เครือวัน ผู้ดูแลเด็ก ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลบางกระทึก ประกอบด้วย อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียว แบบการก่อสร้างอาคารอนุบาล ขนาด แปด ห้องเรียน ประกอบด้วย ห้องเรียนจำนวน ห้า ห้อง ห้องธุรการและพัสดุจำนวน หนึ่ง ห้อง ห้องส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้จำนวน สอง ห้อง ห้องน้ำจำนวน สิบ ห้อง และ
ห้องเรียนอัจฉริยะ
และห้องพยาบาลจำนวน หนึ่ง ห้อง นอกจากนี้ยังมีอาคารอีกจำนวนหนึ่งหลัง ได้แก่ โรงอาหาร ขนาดกว้าง หก เมตร ยาว สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ลานกิจกรรมในร่ม และสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง กิจกรรมประจำวันของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบางกระทึก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง แปดนาฬิกาสิบนาที รับเด็กรายบุคคลผ่านจุดคัดกรอง เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ ออกกำลังกาย กิจกรรมให้ความรู้กับเด็ก และเล่าข่าวเหตุการณ์ประจำวัน เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง เก้านาฬิกา ตรวจสุขภาพเด็กประจำวัน เวลา เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกายี่สิบนาที ดื่มนมและบ้วนปาก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ถึง เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ถึง สิบนาฬิกาห้านาที กิจกรรมสร้างสรรค์ เวลา สิบนาฬิกาห้านาที ถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที กิจกรรมเสรี เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมกลางแจ้ง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา ล้างมือ พักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที แปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน เข้าห้องสุขา ล้างมือ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกา พักผ่อนนอนกลางวัน เวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที เก็บที่นอน ล้างหน้า ล้างมือ และบ้วนปาก เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที รับประทานอาหารว่าง และบ้วนปาก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมเกมการศึกษา เด็กเตรียมตัวกลับบ้าน และทบทวนบทเรียน